เคยส่งทหารหลักไปร่วมรบกับศูนย์กลางที่จังหวัดน่านภูพานส่งไปหนึ่งกองพันภูซางส่งไปหนึ่งกองพันวันนี้ทหารหลักเหล่านั้นมาทำหน้าที่เป็นกาดให้กับพวกเรานะครับพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้มีกาดล้อมรอบทุ่งแหลมอยู่สี่ร้อยคนครับไม่ต้องเกรงกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา แต่เรามาด้วยใจนะครับอาวุธทักอย่างก็ไม่มีหนังสติ๊กก็ไม่พกครับมีแต่หัวใจที่กล้าต่อสู้ครับ พี่น้องครับที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้สหายหญิงสองท่าน สหายชายสองท่านนะครับทั้งสองทั้งสี่ท่านนี้เป็นสหายร่วมรบ ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มาที่นี่มาทำอะไรมาจากไหนเขาเป็นใคร อยากจะให้สหายของเรา เล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับขอเริ่มต้นที่สหายดวงก่อนนะครับเชิญครับ
ค่ะ เอาเสียงในบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ อัน มาจากไสก็คือ มาจากไกลอยู่ค่ะจังหวัดอุดรพุ่นละค่ะ ก็คือสิมาเว้าให้ฟังว่าตอน ตะกี้ไปเฮ็ดหยังก็คือเขาไปอยู่ในป่า ครั้งแรกอะบ่ได้ว่าสิตั้งใจว่าสิเข้าไปหรอกพ่อแม่น่ะ เคยไปหาเพิ่น บาดที่นี่ ไปทำไรทำหน้าอยู่หน้าไปเห็นแล้วก็เลย เพิ่นคือนั่นแท้สันดอกเพิ่นก็เลยส่วนไปอยู่น้ำกับไปน้ำเพิ่นไปแล้วบ่ฮู้จักฮอดว่าอีหยังเป็นหยังเราครั้งแรกนะ ไปได้เก็ตมือก็ไปโดนตีทับค่ะ ก็สหายเฮาก็ บ่หลายคนเราก็โดนตีทับก็สหายเฮาก็มาเสียแน่กันนั่นแน่ก็ย่านอยู่ จักย่านหน่อยย่านหลายพ่อแม่เอ้ยจนว่าแล่นเข้าโกนเปียพุ่นละ ก็คือบ้านล่ะเฮาบ่เคยเนาะบัดที่นี่ทุกมื้อนี่ ก็ ทำอยู่คือเก่าค่ะ พักเพิ่นเรียกร้องหรือว่า นั่นก็คือทำอยู่ บ่ได้หยุดจักเทีย ต่อไปก็ไปทำงานส้นก็ไปทุกคนทุกแห่งล่ะค่ะเพิ่นเรียกร้องใส่ก็ไปหัน มี อยู่ข้างหนึ่งพ่อเกลือนี่ล่ะพาไปทำงานมันส้น ไปแล้วล่ะไปเห็นค่ายทหารน่ะมีทหารอยู่สองตัว แล้วก็เลยส่วนสหายเขาไปยึดปืนมันน่ะ ให้พ่อเกลือน่ะลี่อยู่นอก เขาไปสามคนกับบ่เฮ็ดหยังมันดอกไปขอปืนมันสิสู้ก็เอาของมันก่อนเลยมัดมันไว้ แล้วก็เบ้าให้มันฟังปลุกระดมมันฟังแล้วก็ปล่อยมันหนีค่ะ บ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าดอกเพราะเฮามีระเบียบวินัยอยู่ค่ะ
ยึด อ๋อไปยึดปืนทหารเลย
บ่ ค่ะก็คือว่าเฮาต้องบ่ทะเลย บ่ทะรุ่นทะเลยของทะเลยเองสินะคะ ก็ เฮาก็ให้การศึกษา ให้ความเข้าใจต่อทหารแล้วก็ปล่อยไปค่ะ
และสหายดวงมามาที่นี่มาครั้งนี้ไม่ควรมีความคิดอย่างไรครับ
ก็คือว่า ในใจนะบอกก็คืออยากปลดปล่อยประเทศชาติบ้านเมือง อยากให้อยู่ดีมีสุขคือว่าสู่มาแล้วก็คือต้องสู่จนถึงที่สุดล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่งอยู่นี่ก็บ่ต้องท้อ ถึงว่าปัญหาหยังที่เกิดขึ้นก็บ่ต้องคิด ถึงที่ยากลำบากหยังก็ต้องสู่ต่อไปเจ้าที่อดที่อยากก็บ่ต้องคิดว่า อยู่บ้านสนุกสำบายอยู่ไสก็ต้องเฮ็ดต้องทำกินค่ะอยู่นี่มีคนเฮ็ดให้กิน มีคนหาให้กิน ก็คือต้องลำบากกันรับกันนอนก็สร้างมันเถอะพ่อแม่ประเทศชาติบ้านเมืองแห่งสู่ไปก็แห่งสิ ยาวกว่านี้ค่ะ ให้อดเอา เข้าบ่ตายก็คงเห็นหรอกว่าประเทศชาติบ้านเมืองที่ดีงาม
ครับนั่นก็คือสายดวงครับสายดวงชื่อจริงๆชื่อจังหยังครับ
คือคำดีนามสกุลเดชศรีหาค่ะอยู่อำเภอน้ำสมค่ะ
อยู่ อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ ค่ะ
ครับบบ่บ่บ่สนะบ่เมื่อบ้านตัว
บ่บ่เมื่อค่ะ
<laughs> ครับตบมือให้สายดวงด้วยครับ ครับต่อไปกับฟังจากสหายชายสหายชายคนนี้เป็นนักรบ กองร้อยหนึ่งหกเจ็ดของเขตงานหกหกหกนะครับสายตรงครับเชิญครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมมามื้อนี้ ผมกับว่ามีอย่างหลาย ที่บอกว่าพ่อแม่พี่น้องดอกเพราะว่าผมก็ดีใจ เพราะว่าเห็นพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ในสภาพจังซี่แล้วกับผมก็เข้าใจดีแล้วครับผมว่าไทเฮานี่ สิพากันเฮ็ดอีหยังต่อไปภายในข้างหน้า เพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนี่เพื่อที่ได้ อยู่ดีกินดีทุกคน หลายคนก็เว้าไป หลายคนก็เว้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็คงสิเข้าใจดี บ่ว่ามิตรสหายทุกผู้ทุกคนที่เคยร่วมรบ ดีโดยเฉพาะ ที่เคยร่วมรบกับผมมากหลายคน อาทิเช่นคือจังพี่สมบูรณ์สุวรรณฝ่ายนี่ก็เคยอยู่น้ำกันกับผมมาก่อน แล้วก็อยู่ในเต้นหรืออยู่ในนี่ก็ สองสามมือผ่านมาผมก็ไปหาเหรียญน้ำพี่น้ำน้องสืบข่าวถามผู้นั่นหาผู้นี่ หลายคนก็ตายไปแล้วก็มีบางคนก็ยังอยู่ แต่ว่าก็ได้มาร่วมต่อสู้กับพี่กับน้อง จนกว่าสิได้รับชัยชนะหมดละครับพี่น้อง
ครับ พี่น้องครับสมัยที่พวกเราอยู่ในป่าเราได้รับการ เราได้มีอัตราค่าใช้จ่ายกันคนละยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับ แต่มาที่นี่เรามีแต่ข้าวกินใช่ไหมครับสายตรง
ครับผม
นี่นี่แหละครับครับนั่นก็คือ สายตรงซึ่งเป็นนักรบมาที่นี่ก็ทำหน้าที่เป็นกาดนะครับเป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยร่วมกับสหายที่เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับซึ่งวันต่อไปผมจะได้นำสหายซึ่งเป็นกองกำลังเป็นกองทหารของศูนย์กลางพรรคได้มาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าทำไมเราตั้งใจจะปลดปล่อยประเทศแล้วทำไมจึงไม่ได้ปลดปล่อยเราทำไมเราถึงแพ้เมื่อปีสองห้าสองสี่นะครับก็เป็นวันต่อไปเอาละครับต่อไปนี้ผมจะให้พี่น้อง ได้พบกับสหายอีกท่านหนึ่ง ซึ่งสหายท่านนี้ เข้าป่าตั้งแต่อายุเพียง ห้าหก ปีเท่านั้นเป็นไปได้อย่างไรครับขอเชิญพบกับสหายจันยาครับ
เฮาเติบโตมานี่ก็ถูกปลูกฝัง ให้เป็นผู้เสียสละผู้กล้าหาญ ในสังคมในป่าน่ะก็ มีบ่มีเฮาก็อยู่ได้นะคะ ต่อสู้ดิ้นรนมิตรสหายอยู่ไหนเฮาก็อยู่สั่นทุกคนเสมอภาคเท่าเทียม พรรคสอนให้รู้จักเสียสละทรหดอดทนรับใช้ประชาชนอย่างเดียว สอนให้ทุกข์อยู่หน้าสุขอยู่หลัง จนกระทั่งพรรคคอมมิวนิสต์สลายหนูก็ออกจากป่ามาปีสองหก ชีวิตวัยเยาว์สมัยอยู่ภาคเหนืออยู่จังหวัดน่าน หนูก็เคยผ่านสมรภูมิ ตอนเขาสร้างเส้นทางห้วยโกน ซึ่งหนูเป็นเด็กน้อยทหารรักเขาก็ไปออกไปรบหนูก็เฝ้าค่าย ทหารบาดเจ็บมากหนูก็ต้องมาเฝ้าพยาบาลดูแลรักษากลางค่ำกลางคืน เพิ่นใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดแต่ความเป็นเด็กน้อยก็บ่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย แล้วก็ หลังจากออกจากป่ามากะ บ่มีหยังล่ะค่ะ พ่อแม่ก็บ่มี ต่อสู้ดิ้นรนก็ได้สามีเป็นคน จังหวัดสุราษฎร์ซึ่งเพิ่นก็เป็นสหายคือกัน ไปเห็นกันอยู่ภาคเหนือซึ่งภาคสายงานจะส่งเพิ่นไปเป็นทหารหลักอยู่เขตเจ็ดจังหวัดพะเยา ก็ รักชอบก็ลงไปแต่งงานอยู่จังหวัดสุราษฎร์ หลังจากสลายกองทัพกลับมาอยู่บ้านก็เลยอพยพมาอยู่ตั้งหลักปักฐานอยู่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดร ก็ต่อสู้ดิ้นรนเลี้ยงลูกทำมาหากิน โดยที่เฮาเคยอยู่ป่าเฮาเคยลำบาก พรรคเคยอบรมบ่มสอนเฮาก็อาศัย บ่มีความรู้บ่มีการศึกษาก็จริงแต่ประสบการณ์ชีวิตก็สอน ให้ดำรงชีวิตในสังคมนี้อย่างมีสติ บ่มั่วกับบ่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่าง การมามื้อนี้ก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องยังมีสหายจัดตั้งส่วนหนึ่งที่เพิ่นยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม สังคมต้องการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พ่อแม่ก็ได้ สละเลือดเนื้อถมทางปูทางแห่งเส้นนี้มา ก็เลยว่า คันเพิ่นเรียกร้องก็คืออยู่บ่ได้ เพื่อความที่ดีเพื่อความผาสุกเพื่อความเป็นธรรมในสังคมเพื่ออนาคตของลูกหลาน กับบ่ได้หยุดหย่อนกับเพิ่นว่ามาสู่ก็ต้องมาสู่ ในเมื่อคิดว่ามันถูกต้องนะคะ ลูกๆเขาก็บอกว่าสู้ยังกระดอกกระเดียเนาะไปป่ามาสู่จนพ่อแม่ก็บ่มีแล้วก็ยังสิสู้อีกอยู่บ่ รุ่นพ่อแม่ก็สู้แล้วมารุ่นดิฉันก็ต้องสู้สู้เพื่อหยังสู้เพื่อรุ่นลูกของดิฉันอีกรุ่นหลานของดิฉันอีกตราบใดที่สังคมมันยังบ่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีผู้ปกครองยังบ่เห็นความสำคัญของคนข้างล่างผู้ด้อยโอกาส ผู้มีโอกาสผู้มีวาสนามีอำนาจเพิ่นก็บ่เคยคิดถึงคนข้างล่าง ดีแต่ปากสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ภาระ ก็คิดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตข้างหน้าของลูกของหลานคือสิบ่ได้สู่คือหนูอีกค่ะ
โอ้โห สายจันยาครับก็เราสามารถพูดได้ครับเพราะวันนี้พระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วนะครับคนที่เสนอให้ยกเลิกพรบอันเป็นคอมมิวนิสต์ก็อยู่ที่นี่แหละครับคือสุชาติศรีสังอยู่ตรงไหนปรากฏตัวหน่อยครับ ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราพูดได้เราเป็นเพียงรำลึกความหลังของเราเท่านั้นเองสายจันยาโอ้โหประสบการณ์และสายจันยาบอกว่าพร้อมที่จะพลีชีวิตไม่ใช่เฉพาะสายจันยาเท่านั้นครับพวกเราสหายที่ผ่านการรบมาเรามาครั้งนี้เราพร้อมทุกอย่างพร้อมจะเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของเราเพื่อการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ ครับพี่น้องครับเหลือสหายคนสุดท้ายที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เป็นสหายนักรบนะครับสหายทิวครับจากเขตงานไหนเชิญพบกับสหายทิวเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวพลังธรรมาธิปไตยที่รักทุกท่านครับ ก็ อยู่ด้วยกันมานานนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองออกจากบ้านนะฮะจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยแต่ว่า นะครับยัง ยังคิดว่าจะอยู่ต่อไปจนกว่าจะ ได้รับชัยชนะ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ กับผม ครับชื่อสหายทิวนะครับอยู่ที่เขตงานห้าห้าห้านะครับภูซักลากเขตอาทิตย์ธานีครับ อำเภอวังสามหมอนะครับ ผมอยู่ นะครับใช้ชีวิตร่วมกับ